สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดเหยื่อปูนะครับ หลังจากผม ก่อนหน้านี้ผมหากบใส่กบใส่เงียบใส่หยังผมได้ปูมานะครับ พี่น้อง ครับ เก็บมาเนี่ยตายนะเนี่ย <laughs> ตัวอ่อนก็มี ได้มาบ่หลายนะครับก็เลยว่าสิมาลองใส่เบ็ดเหยื่อปูมันสีล่มๆเนี่ยครับผม ไม้ด้านหลังห้องนี่ครับผม เป็นหนองลงไปทางพุ่นนะครับ เบิ่งกันครับผมว่าจะเป็นจังไดเนาะได้ปูมาแล้ว มันสีล่มๆนะเป็นตะปูเอ้ยเป็นตะปลามันตีดีนะครับผมนี่นะครับผม ลมวิวๆสีเหยื่อปูมันน่าจะได้การอยู่นะพี่น้องนะคิดว่า เดี๋ยวไปลองเบิ่งน้ำกันครับ ก็ ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ นี่ครับพี่น้องคือ ไม้เฮานะครับ นี่เป็นประมาณนี้ น้ำท่วมนะ น้ำท่วมนั่นลงเป็นหนองนะครับ นี่ผมใส่เลาะนี้น้ำ นี่เป็นหน้าข้าเจ้าน้ำมันนี่ นี่ครับผมก่อนนั้นเขาใส่เบ็ดปลาถึงๆครับ ไอ้เบ็ดเหยื่อใส่เดือนเลาะปูน วันนี้เขาชิลงมานี่ครับผมเลาะตีนหนองเลย เหยื่อปูล่องเบิ่งว่าจะเป็นยังไง เบ็ดเอามาเบ็ดมัดเลยนะครับแต่ว่าปูบ่ได้หลายปานนั้นดอก <laughs> ปูถึงเศร้าตัวปูนี่ แต่ว่า ขานแยกครับผมออกมาเลย นี่ครับผมปูห้อง ว้าว เป๊ะเลย เป็นตะเจือปูทำงานอยู่เด้พี่น้อง เป็นตะต่ำอยู่เด้ เป็นตะต่ำอยู่ <laughs> ไม้มันงามนะ นี่ เฮ้ยสวยงามครับ นี่ ลอยประมาณนี้เลย อูหาวดีขนาดพี่น้อง ปูแบบ เสียดายนะได้มาบนหลายพี่น้อง ปูอ่อนน้ำ สวย เสียบบ่ลง เลดีตะนายเกาะไป ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะขออนุญาตใช้ไปเรื่อยๆนะครับจึงถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันครับเหยื่อปูเฮา สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม พาพี่น้องมาลุ้นเบ็ดกันครับผม พี่น้องเบื้องหลังถือแล้วครับพี่น้องโอ้ย นี่ครับผมเหยื่อปูเฮา ปุ่มปั๊มปุ่มปั๊มอยู่นี่นั่นนั่นนั่น โอ้ เอาแล้วครับผม เอ้ย ยินเสียงดินอีกเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ ขึ้นมาก่อน อันนั้นนั่นโอ้ โอ้ย โอ้ย เบ็ดหัก นี่ครับผม โอ้ย ตัวใหญ่เลย โอ้โห พี่น้อง สองตัว <laughs> ติดติดกันเลย สรุปเมื่อวานใส่ประมาณ 20 หลังนี่แหละพี่น้อง หลังคันหัก ลบหน้าลบหลังเลยว่างั้นพี่น้อง ฮะ หลังนี้คือเป็นแนวนี้ คือพันแบบนี้ โอ้ มันกอสายเลย ครับ ตีกลางเว็น หลังนี้มันบ่ถืกครับพี่น้อง หลังนี้เหยื่อหาย เพิ่นคือเป็นแนวนี้พี่น้อง โอ้ นั่นนี่ตัว <laughs> กอเสือกขึ้นมา กอเสือกขึ้นมา อันนี้ก็ยัง เหยื่อปูคันบ่ตีก็คือบ่ค่อยร้อนปานใดดอกพี่น้อง ปลาบ่ต้ม จะยังคือเก่า แต่ว่าหลังนี้บ่เหลือแล้ว เหยื่อไปแล้ว เหยื่อก็ยังเหลือนะครับ เอาพี่น้อง ไปตีแค่สองหลัง <laughs> อยู่เลาะหม่องนั้น หม่องเดียวเลย จุดเดียว แถวนี้บ่ตีเลยพี่น้อง เบิดแล้วครับพี่น้อง เลาะนี่บ่ตีเลยพี่น้อง เหยื่อยังคือเก่า มันไปตีอยู่เลาะพุ้น ฮ่มพุ้น นี่ยับไปเสียบมันก่อน ซุมเหยื่อมันยัง นี่ครับผม หมายเฮา มานี่นะครับพี่น้อง ได้ปลามาสองตัว ถืกแต่อยู่เลาะนั่นพี่ <laughs> ไกลๆ กันเลยเลาะนั่น มาทางนี้บ่ถืกเลยพี่น้อง มาทางนี้บ่ตีเลยอะ อาจจะตีกลางเว็นก็ได้ เบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับผม ผลงานเฮาปลาสองตัวครับ นี่ครับผม ปลาช่อนสองตัวนะครับผม ตัวงามอยู่พี่น้อง ถือว่าปลาตัวงามอยู่ ปลาเหยื่อปูก็นี่แหละครับผม วิธีแบบบ้านๆ เนาะ หาอยู่หากินก็ได้ปูมา ผมก็เลยว่าเอามาใส่เสียบเหยื่อปูให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม หมายเลาะตีนหนองนี่ครับผม ก็ถือว่าเบ็ดได้เหยื่อมาบ่หลายนะครับผม ก็มันหายากปูน้อย <laughs> มันบ่คือช่วงตอนที่น้ำแก่งขึ้นใหม่ๆ น่ะหาง่ายอยู่ นี่หายาก ต้องรอให้น้ำขอนนะครับ จึงสิได้อีกครับ มื้อนี้ผมก็เก็บมานำ ยามเฮาไปใส่เบ็ดหากบหาหยังซี้ล่ะครับผม เก็บมาทีละโตสองโตนะครับ ผมก็มารวมกันไว้ พอได้มาใส่เบ็ดเหยื่อปู ได้การอยู่ครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ